สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำขนมจีนน้ำปลาร้าสูตรโบราณ อร่อยกลมกล่อมหอมน้ำปลาร้า วิธีการทำและวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้มน้ำใส่พริกหอมกระเทียมกระชาย ใบมะกรูด ตะไคร้ พอน้ำเดือดใส่เนื้อปลาลงไป เมื่อเนื้อปลาและเครื่องพริกแกงสุกแล้วให้ปิดไฟได้ จากนั้นให้ตักเครื่องแกงพริกกระชายหอมแดงกระเทียมออกมาตั้งพักไว้ แล้วก็ตามด้วยตักเนื้อปลาออกมาตั้งพักไว้ นำเครื่องพริกแกงที่ตักไว้มาตำให้ละเอียด จากนั้นใส่เนื้อปลาลงไปตำให้ละเอียดเช่นกัน เปิดไฟอีกครั้งใช้น้ำที่ต้มปลาเดิม ตักเนื้อปลาและพริกแกงที่ตำไว้ลงในหม้อ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว พริกสด น้ำปลา ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เตรียมพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานคู่กับขนมจีนแล้วก็ผักสดเครื่องเคียง ขนมจีนน้ำปลาร้าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่หาทานยากมากๆ แล้วก็ไม่มีใครทำขายด้วยค่ะ เป็นสูตรอาหารดั้งเดิมของชาวอีสาน ซึ่งนำเนื้อปลามาแปรรูปอาหารโดยใช้น้ำปลาร้าในท้องถิ่นมาประกอบกับการทำอาหารค่ะ หน้าตาสีสันน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ สามารถเพิ่มความเผ็ดของพริกได้ค่ะ แต่เอไม่ชอบทานเผ็ดไข่ก็จะใช้พริกมาโรยหน้าแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการทำและขั้นตอนไม่ยากเกินไปค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ